สวัสดีค่ะ มื้อนี้จะพามาเบิ่งร้านกาแฟอเมซอนอยู่ประเทศลาวเด้อจ้า ว่าบรรยากาศมันจะเป็นแบบไหนนะคะ ส่วนมากจะมีแต่อันฝรั่งเด้อค่ะ อ่ะแต่มามื้อนี้ก็จะขอจ่ายเป็นเงินกีบเด้อค่ะ ไปเบิ่งกันเลยจ้า บรรยากาศร้านค่ะ
ก็ชาเขียวปั่นหวานน้อย เท่าไหร่คะ สามแปดเท่ากัน
สามหมื่นแปดเหรอ
อืม จากเพิ่นเอิ้นอะไร
อ่ะ อันนี้เอสเปรสโซ่ร้อน อ่าแมน จักบาทเนาะค่ะ เอสเปรสโซ่